อ่ะ เป็นอันว่าสงครามก็แพ้ครับตามระเบียบ โหดเหลือเกิน สงครามก็แพ้ไปแล้ว นู่นอีก13วันเจอกันใหม่ ฮะ จริงๆไม่ใช่อะไรครับมาเฝ้าลูกกิวลูกกิวหลับคาจอ <laughs> เมื่อกี้นี้จะโดนตี ก็เลยต้องวาร์ปมาช่วยก่อน ไม่ใช่อะไรครับเดี๋ยวจะตายซะเดี๋ยวตื่นเช้ามาจะช็อก มันถึงแม้มันจะ ชุบชีวิตทหารได้ก็เถอะ นะ อย่างผมเนี่ยงวดนี้ถือว่าตายน้อย ถือว่าตายน้อยน้อยมาก อ่ะ ที่มาเพราะว่า ลืมแจกอีกโค้ดนึงครับ เดี๋ยวจะไม่ได้กันซะ อ้าว นี่ครับ BEST X M A S G I F T โค้ดอีกโค้ดหนึ่งครับ นี่เป็นโค้ดที่2 โค้ดแรกแจกไปแล้วครับ เมื่อตอนช่วง stream นี่โค้ดที่2ครับ จริงๆคือลืมครับ ลืมเอาให้ เป็น2โค้ดวันนี้จัดไว้เลย2โค้ดทีเดียว อ่ะ ปั๊บ นี่ครับ ให้ดูอีกครั้งครับ กดเลย อ้าว รับแล้วนี่หว่า รับไปแล้ว รับไปแล้ว อ่ะฮะ นี่ครับ ได้300ไปโอแคปครับ อ่ะฮะ ส่วนอันแรกครับที่ให้ไปก็จะเป็น 10 กล่อง พลังงาน กับ ของเลือกได้ครับ เนี่ยกล่องเลือกได้ ยังหรูหราครับ โอ้โห สุดยอดเลย อ่ะฮะ ใครยังไม่ได้ก็ ไปดูใน stream ครับ <laughs> ดูใน stream ครับ สำหรับโค้ดอันแรก อันนี้โค้ดอันที่2 โอเคครับ เดี๋ยวเฝ้าลูกกิวก่อน เหลืออีก 19 นาที แล้วค่อยกลับบ้าน ไม่อยากให้ตายแล้วต้องมาซ่อมทหาร โอเคครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ไปแล้วครับ เท่านี้ครับ เอาโค้ดมาแจกเฉยๆ แล้วเจอกันครับ